นพวกอะไรเนี่ย ก็คิดดูตั้งแต่พศ19อ่ะ
อ๋อครับ
พระนี่ออกพศ19นะ
ครับหลวงพ่อ
แต่ผมเนี่ยมาสะสมได้ประมาณสัก20 ปีได้เป็นเมื่อก่อน แต่ผมเนี่ยมาสะสมได้ประมาณสัก20
หลวงพ่อ
ปีได้เป็นเมื่อก่อนผมเป็นประธานวัดแต่ผมลาออกไปแล้วแล้วทีนี้ได้กลับเข้ามาช่วยวัดใหม่ ก็แค่นั้นเองก็อยากจะมาช่วยวัดอ่ะ
งดงามมากๆเลย เป็นโลหะอะไรครับนี่ทองเหลือง
อันนี้เป็นกระไหลทอง
กระไหลทอง
ทองแดงกระไหลทอง
ทองแดงก็ทองแดงกระไหลทองด้านหน้าครับ โอ้ยสุดยอดประสบการณ์ โอ้สวยเนาะ ใครออกแบบก็เนี่ย
ครูสมาน
ครูสมาน ประสบการณ์เป็นไงบ้าง
ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไปโดนปล้น ในเรือปากอ่าวอ่ะโดนปล้นมาแล้วอ่ะ
เหรอแล้วเป็นไง
M16
โอ้โห F16 ยิงเลยนะ ไม่น่าคนจะมาหาปัจจุบันนี้ยังพอหาได้ไหม
ยังพอหาได้อยู่ครับ
เขาเช่าบูชาประมาณเท่าไหร่
ถ้ารุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
4-5,000 บาทนั่นแหละ
อ๋อก็ยังโอเค
ครับ
นะ
แต่ก็หายากหน่อยแล้วล่ะแต่ก็ยังพอหาได้อยู่
นี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดกระซ้าขาว
ใช่ครับ
นะครับหลวงพ่อปู่เนี่ยนะ
ครับ
ขนาดโดนปล้นนะ M16 ไม่ได้กินเลยนะ
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยกลับมา
ครับ
ไม่ธรรมดาเลย ด้านหลังก็เป็นยัน
ครับอันนี้หลวงปู่สุดปลุกเสก
วัดกะหลงเหรอ อ๋อ
ปลุกเสกเดียวนะ
หลวงปู่สุขเหรอปู่สุดเนี่ยนะอ๋อ
เนี่ยเฉพาะเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีหลวงปู่สายปลุกเสกเดียวที่วัดท่าน
วัดอะไรฮะ
วัดหนองสองห้องอะ
วัดหนองสองห้องหลวงปู่สาย
ครับ
หลวงปู่สุดวัดกะหลง
ครับ
แล้วที่ไหนครับพี่
ก็มี หลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพี
ครับปลุกเนี่ยที่ปลุกเสกอะ
อ๋อ ครับ ครับ สุดยอดเลย
มีเดี๋ยวก่อนมีปู่สายมีปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินวัด
ที่วัดนะเอาคือขนพระไปให้ท่านปลุกเสกคือหลวงพ่อทองย้อยอะ
ครับ เป็น
พ่อทองย้อยขนเอาไป
อ๋อ
ให้ปลุกเสก
ครับ ครับครับ
เดี่ยวที่วัด
ครับครับอ่ะ
เนี่ยเพราะหลวงพ่อสุด
ถ้าผู้หญิงก็ไปห้อยเนี่ยอย่างเนี่ยสมเด็จนางพญาเดี๋ยวผมให้แฟนผมเลยเนี่ย
อันเนี้ย นางไป เนี่ยอย่างเนี้ยโดนด้วยเหล็กกุดชาร์ปไม่เข้าอ่ะ
ว้าเด็กกูชาร์ปเลยเหรอโอ
เหล็กกุดชาร์ป้
สุดยอดเลยอ่ะแล้วเรื่อง
นี่มีประสบการณ์ ปืนพวกอะไรเนี่ย ก็คิดดูตั้งแต่พศ19อ่ะ
อ๋อครับ
พระนี่ออกพศ19นะ
ครับหลวงพ่อ
แต่ผมเนี่ยมาสะสมได้ประมาณสัก20 ปีได้เป็นเมื่อก่อนผมเป็นประธานวัดแต่ผมลาออกไปแล้วแล้วทีนี้ได้กลับเข้ามาช่วยวัดใหม่ ก็แค่นั้นเองก็อยากจะมาช่วยวัดอ่ะ ผมเองก็081
ครับ
880 7679
ครับ081อะไรนะ
880
880
7679
7679